วันนี้มาออกงานคู่กับพอลลี่ค่ะโดนจับตามองอีกแล้ว
ค่ะ โอ้โหมีโน้ตมีพอลลี่ค่ะ ก็ขนกันมาหมดเลยทั้งแก๊งค่ะ
ไม่ได้เป็นงานคู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ พี่มีตั้ง5 คนงานคู่ตรงไหนเนี่ย มีพี่เจี๊ยบพี่อ้อม แล้วก็มีน้องโน้ตแล้วก็มีพอลลี่
เอออาจจะจับตามองพิเศษ
มันดูเหมือนว่าเราแบบ ออกงานเพิ่มมากขึ้นอะไร
อ๋อช่วงนี้ก็มีงานติดต่อเข้ามาให้ร่วมไปงานด้วยกัน ก็งานนี้งานที่3เองนะพี่ใช่แต่อันนี้ก็เหมือนกับเขามาชวนเพราะพอลลี่ไปฟังคอนเซปต์มาแล้วก็มาเล่าให้เจี๊ยบกับโน้ตฟัง แล้วทั้งคู่ก็สนใจ
ลงทุนกันไปเยอะไหมคะ
อ๋อไม่เราเป็นหุ้นส่วนหนึ่งในหุ้นส่วนเฉยๆค่ะ
ไม่ได้เปิดตัวอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
รู้สึกไงคะที่ใครก็ยังแบบว่าจับตาความสัมพันธ์ของเราสองคนเยอะ
ก็ดีใจอ่ะที่ยังได้รับความสนใจอยู่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าชื่นชอบเราทั้งสองคน
สถานะอันนี้คือยังคงเป็นเพื่อนไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อนสนิท
ไม่มันยังศัตรูกันพี่ยัง
<laughs> ยังเป็นเพื่อนสนิทเหมือนเดิม
เลี้ยงข้าวยังจ่ายตังค์กันอยู่ยังไม่แบบเฮ้ยไม่คืนตังค์อย่างนี้
แสดงว่าสนิทกันมาก
ใครก็ คนเราเป็นเพื่อนกันระยะเวลามากขึ้นทุกปีก็สนิทกันมากขึ้นทุกปีอะ
มีหวั่นไหวบ้างไหมครับ
คนเชียร์
ไม่มี
มีเหมือนพี่เจี๊ยบพี่อ้อมก็แซวๆเมื่อกี้สรุปเป็นอะไรกันอะไรอย่างงี้
ก็ทุกคนก็แซวแซวหมดค่ะก็ขำๆดีตลกดี
อย่างเวลาไปไหนมาไหนคนแบบจับตามองมากขึ้นเรารู้สึกเกรงไหมคะ
ก็ไม่นะคะเพราะว่าเราก็ไปธรรมดาไม่ได้ไปทำอะไรก็แบบดูหนังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ว่าไงนะคะเพราะว่าอย่างพอลลี่เนี่ยก็ไปเล่นบ้านจะบ่อยน้องนทก็ไปแต่พอดีน้องนทมีแฟนแล้วไงมันอาจจะได้เป็นคู่จิ้นกับน้องนทอีกคนก็ได้นะ
เออแล้วเมื่อไหร่เราจะมีแฟน
ใช่ ก็เดี๋ยวรอคนที่ใช่เข้ามาเดี๋ยวจะบอกค่ะ
นี่ใช่บ้างไหม
ก็ใช่ไหมหรอเป็นเพื่อนกันดีกว่า
หลายคนลุ้นเนี่ยฐานะจะขยับไหมอนาคตอะไรเงี้ยเชียร์จิ้นเยอะ
จริงเหรองั้นก็ต้องรอดูอนาคตกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าจะว่าเป็นเพื่อนกันตอนนี้ก็ดีแล้ว
อ่า
ช่วงนี้เจี๊ยบทำงานหนักความเป็นห่วงหรืออะไร
เป็นห่วงค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็เป็นห่วงหมดเพราะว่าจะทำงานแล้วก็ทำงาน หมอไปว่าทำงานข้างนอกด้วย
เหมือนช่วงนี้หลายคนก็มองว่าเรา งานวงการบันเทิงเยอะมาก มากที่ไม่มีเวลาไปแบบ
ไม่เลยค่ะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไงจะก็ต้องจัดงานด้านนั้นให้เป็นอันดับที่1อยู่แล้วถ้ามีเวลาว่างจากตรงนั้นจะถึงค่อยมาทำตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นว่าจะทำตรงนั้นเยอะคิดว่าจะไม่ทำคือจะไม่มีสิทธิ์ไม่ทำตรงหมอเพราะจะก็อยู่ในระบบเทรนนิ่งอยู่คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนชั่วโมงเรียนชั่วโมงทำงานก็ต้องเท่ากับคนอื่นขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเอาไปถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นวันที่จะเป็นวันหยุดของเจี๊ยบด้วยซ้ำหรือว่าบางที คือลงไปแล้วก็ไปทำงานต่อแล้วก็ไปอยู่เวรต่ออย่างเงี้ยแต่คนไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วจะโอ้โหถึงขนาด การที่เราต้องทำตรงนี้ต้องมีความรับผิดชอบตัวเองว่าที่เรารับผิดชอบอยู่เพราะว่างานหมอก็คือต้องเกี่ยวกับชีวิตคนไข้เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใช้ความรับผิดชอบที่สุดอยู่แล้วแล้วก็เวลาจะรับหน้าที่ไหนจะก็อยากทำให้เต็มที่ทั้งสองอย่างก็เลยพยายามแบ่งเวลาให้ที่สุดจะเชื่อว่าคนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหนอย่างเจ๊อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวเล่นกับใครมากนักแต่ว่าเจ๊ก็มีความสุขที่ได้ทำทั้งสองอย่าง
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือไม่มีแบบคุณหมอออกมาหรือว่าจะเราแบบรับงานมากเกินไปอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าจะไม่ทำให้เสียงานที่จะทำอยู่จะไม่เคยขาดเรียนตั้งแต่ทำมาจะเข้าเวรจะบอกแล้วทุกงานที่จะรับไปถ้าเกิดจะไปทำงานจะบอกจะต้องออกเวลานี้นะเขาก็ต้องเข้าใจเพราะว่าจะสาย15 นาทีจะถูกเพิ่มเวร4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจะเป็นคนตรงต่อเวลามากแล้วก็คือจะไม่เคยหลุดเพิ่มเลยตั้งแต่เรียนมาปีกว่าไม่เคยสายแม้แต่ครั้งเดียว
เจี๊ยบกลัวว่ามันจะกระทบกับความน่าเชื่อถือภาพลักษณ์หมอ
ไม่นะคะจะคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ใช่สิ่งที่ผิด เรา
ไม่มีผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นหมอ
เป็นภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ภาพลักษณ์เสียตรงไหนที่อย่างเช่น
อย่างเช่นแบบ หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าจะเชื่อว่าสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เรารับ บทบาทที่เรารับนั่นคือในหน้าที่นักแสดงพอดีจะเป็นคนมีสองอาชีพจะเป็นทั้งหมอและนักแสดงเพราะฉะนั้นเราจะเป็นนักแสดงจะก็ต้องเข้าไปถึงบทบาทที่เรารับถ้าเราตกลงไปแล้วต้องรับบทบาทนี้เราก็ต้องเล่นตามนั้นเพราะเราเป็นนักแสดงแต่ถ้าเราไม่ตกลงตั้งแต่แรกเรามีสิทธิ์เลือกได้แต่จะเชื่อว่าพอเราเป็นอาชีพนักแสดงจะเคารพในอาชีพนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคุยเคลียร์กันแล้วว่าจะให้แสดงไงจะก็ยินดีทำตามบทที่เราเคลียร์คัดกันไว้เพราะจะเป็นคนเคารพกับสิ่งที่จะทำทุกอาชีพ
อย่างงานพี่เจี๊ยบจะโฟกัสอันไหนเป็นอย่างแรกเวลาเรื่องเวลางานหลัก จะเป็นหมอหรือว่าจะ
อ๋อต้องหมออยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้จะเลือกอย่างก่อนมานี่ก็ทำงานหมอมาก่อน
แสดงว่าเรามีเวลาที่ตรงใช่ไหมคะว่าเราต้องมีเวลาในการทำงาน
ใช่เพราะว่าตารางเรียนจะออกมาก่อนออกมาจะก็จะออกมารับงานได้
จะใกล้จบหรือยังคะ
ปีกว่า
อันนี้คือขั้นตอนไหน
เขาเรียนทั้งหมด3 ปี ใช่แต่ว่าพอดีว่าอาจจะ เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะพอดีก็ถ้ามีเวลาก็จะหลับทุกเวลาที่สามารถทำได้เพราะว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ
อืม